สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Aira Factoring ลุยให้บริการ e-Factoring รับซื้อบิลออนไลน์ บริษัท Aira Factoring จำกัดมหาชน ลุยให้บริการรับซื้อบิลผ่านระบบ e-Factoring อำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายขึ้น สบช่องพลิกวิกฤตโควิด-19 ให้เป็นโอกาสปูทางให้บริการช่องทางออนไลน์แบบรวดเร็ว ไม่ต้องใช้หลักประกัน ระบุการให้บริการดังกล่าวช่วยลดต้นทุนทางธุรกิจ และตอบโจทย์ลูกค้าได้เป็นอย่างดี นายอัครวิทย์สุขใสประธานเจ้าหน้าที่ บริหารบริษัทไอร่าแฟคทอริ่งจำกัดมหาชนหรือ AF ผู้นำด้านให้บริการเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้น ประเภทแฟคทอริ่งแก่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME เปิดเผยว่าภาพรวมอุตสาหกรรมสินเชื่อแฟคทอริ่งในปีนี้ยังคงมีแนวโน้มการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ AF มีการปรับกลยุทธ์โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาขับเคลื่อนเพื่อให้บริการด้านธุรกรรมสินเชื่อมีประสิทธิภาพและคล่องตัวมากขึ้น ล่าสุดบริษัทได้เปิดให้บริการ e-Factoring หรือระบบการรับซื้อเอกสารการค้าออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและนำเงินจากการขายเอกสารการค้าไปเป็นทุนหมุนเวียนเพิ่มสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจต่อได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องพิจารณาจากเอกสารที่ลูกค้านำส่งมาบริษัทแบบเดิม Factoring ได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำงาน เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และยังลดขั้นตอนการรับซื้อ Invoice Bill ซึ่งเป็นธุรกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ประกอบการและลูกค้าของผู้ประกอบการขณะเดียวกัน ยังช่วยให้ผู้ประกอบการทำรายการขายเอกสารการค้าได้ด้วยตัวเอง โดยสามารถเรียกดูรายงานต่างๆผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด และไม่ต้องเดินทางมาที่บริษัทนายอัครวิทย์กล่าวสำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่สามารถใช้บริการการรับซื้อบิลออนไลน์ผ่านระบบ e-factoring ทางบริษัทได้แบ่งเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ 1 ลูกค้ากลุ่มผู้ประกอบการที่คู่ค้าให้ความร่วมมือในการเชื่อมระบบธุรกรรมการค้าระหว่างกัน ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เพียงแค่คลิกเลือกรายการ Invoice ต่อบิล ที่ต้องการขายเอกสารการค้าจากระบบ ซึ่งลูกหนี้การค้าอัปโหลดข้อมูล Invoice เข้าสู่ระบบ e-factoring ไว้แล้ว เพื่อแจ้งความประสงค์ในการขอขายรถเอกสารการค้าโดยไม่ต้องรอส่งเอกสารตัวจริงมาที่บริษัทแบบเดิม ซึ่งจะช่วยในเรื่องของความเสี่ยงให้มันลดลงในการรับซื้อเอกสารการค้า และข้อกังวลเกี่ยวกับการยืนยันตัวตน เพราะได้รับข้อมูลเอกสารการค้าจากลูกหนี้การค้า โดยตรงสะท้อนถึงการมีธุรกรรมจริง กระบวนการตรวจสอบเอกสารจึงใช้เวลาลดลงมาก สำหรับลูกค้ากลุ่มที่ 2 คือกลุ่มลูกค้าทั่วไปที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อจากบริษัทเบื้องต้นแล้ว และมีความต้องการขายรถลูกหนี้การค้าสามารถทำการอัปโหลด Invoice เข้าระบบ e-factoring เพื่อให้บริษัททำการตรวจสอบตามกระบวนการรับซื้อได้ทันที โดยไม่ต้องรอพิจารณาจากเอกสารตัวจริง ซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาในการทำงาน ลูกค้าจะได้รับเงินเร็วขึ้น ซึ่งหากลูกค้าแจ้งความประสงค์เข้ามา ทางบริษัทก็จะเริ่มทำงานทันที ควบคู่ไปกับการรอเอกสารตัวจริงที่จะส่งเข้ามา แต่จะยังไม่โอนเงินกู้ให้จะรอจนกว่าเอกสารตัวจริง ซึ่งต้องถูกต้องตรงกันมาถึงมือ จึงจะโอนเงินกู้ให้แก่ลูกค้า อย่างไรก็ตามบริษัทได้รับรางวัลด้านนวัตกรรมยอดเยี่ยมที่จัดโดย SET และ MAI ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในการพัฒนาระบบ e-factoring ดังกล่าว ซึ่งเป็นการรองรับการใช้งานและตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้า SME ที่คาดว่าจะทยอยเข้ามาเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อย่างมีนัยสำคัญ และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น AF บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ข่าวหุ้น ผู้จัดการออนไลน์ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ